นอกจากเธอและฉัน
คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าต้นอะไรเอ่ยทนทานสุดๆเลยนะครับทนแดดทนดินทนลมทนน้ำทนไฟ
โอ้โห
ไม่หวั่นสภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ
ต้นอะไรทั้งอึดทั้งดึกดำบรรพ์ขนาดนั้นคะพี่ภูมิ
ไม่น่าถามเลย
อะไรคะ
ต้นรักไงล่ะครับ
โอ้โห
อยู่ที่ไหนก็สร้างความหวานแหววนะครับกระชุ่มกระชวยให้กับคู่รักทั้งสองคนไงล่ะครับ
ค่ะ และสำหรับในคืนนี้นะคะถ้าต้นรักของใครเหี่ยวเฉารักเศร้าเสียเหลือเกินค่ะต้องติดตามชมให้ได้ทุกๆช่วงของชูรักชูรสห้ามพลาดค่ะ
สมมุตินะครับ ผมกลับบ้านไปในวันนี้ ผมอาจจะกราบเท้าแม่ด้วยก็จริงกราบพ่อด้วยก็จริง แต่ถ้าผมไม่พูดคำว่ารัก มันก็ไม่มีความหมายเท่านะครับ
คำพูดมันเป็นแค่ลมปากครับ แต่การกระทำเนี่ยเป็นของจริงออกมาจากร่างกายของเราพี่
คุณจะแต่งงานแล้วสามีคุณเนี่ยลูกอัณฑะ10เนี่ยนะครับลูกเท่านี้10 ซีซีเนี่ย ผมประเมินได้เลยว่าเกินกว่า95%ไม่มีตัวอสุจิเลย
ได้เวลาไปปฏิบัติการรักตามลายแทงที่ใจสั่งมาแล้วครับแม่แต่เอ๊ะน้องๆกลุ่มไหนเนาะที่จะมาเป็นเหยื่อเฮ้ยไม่ใช่เห็นหนุ่มสาวหน้าใสที่ไรพูดผิดทุกทีโนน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 ทางโน้นครับคุณผู้ชมถ้าจะเป็นน้องๆกลุ่มนี้แน่ๆยังไงตามพี่ภูมิและพี่โน้ตไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ แม้วันนี้นะคะเรามาปฏิบัติการรักกับน้องๆที่น่ารักกันที่โรงเรียนอะไรคะ
ตอนนี้เราก็ได้2ทีมแล้วนะครับที่จะเข้าแข่งขันกับเราในวันนี้นะครับบอกน้องๆทุกคนเลยดีกว่าครับวันนี้โจทย์รักของเราคืออะไรครับพี่โน้ต
ค่ะ โจทย์รักของเราเหรอคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะระหว่างคำพูดกับการกระทำค่ะแบบไหนจะสามารถสื่อรักถึงน้องๆได้ดีมากกว่ากันค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้ง2ทีมที่จะเข้าแข่งขันดีกว่านะครับทีมทางด้านนี้ก่อนดีกว่านะฮะ3 2 1แนะนำตัวครับ
3 4เบาหวิว
ทีมนี้บ้างดีกว่าครับเอายืนขึ้นครับ
กดดันมาดาย
เพนกวินแอร์ไลน์
เอาละครับตอนนี้นะหัวข้อของเราทั้งสองหัวข้ออยู่หลังสองแผ่นป้ายนี้ ขอเชิญกัปตันทีมทั้งสองทีมขึ้นมาครับมา
เชิญเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเปิดไปครับ
เอาละครับเบาหวิวนะครับวันนี้ได้การกระทำนะฮะ
เพนกวินแอร์ไลน์นะคะได้เรื่องของคำพูดสื่อรักได้ดีกว่าค่ะ
ลูกทีมทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเอ้าลุยเลยครับไปลุยเลยครับ
ไม่ทราบว่ากัปตันทีมนี้สวมรอยเป็นแกะดำมาอยู่ในกลุ่มหรือเปล่าแม่เพราะดูจากหุ่นแล้วไม่น่าจะเบาสมกับชื่อทีมเลยส่วนกัปตันเพนกวินแอร์ไลน์จะพาลูกทีมบินไปไกลแค่ไหนอีกสักครู่รู้กัน
เป็นยังไงเอ่ยได้หัวข้อในเรื่องของคำพูดสำคัญกว่าการกระทำหนักใจไหมครับ
หนักใจครับ
หนักใจว่า
กลัวฝ่ายนู้นเขาแพ้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกไปยังกลุ่มพี่ภูมิบ้างไหมคะ
ไม่ต้องรีบนะครับยังไงก็แพ้อยู่ดีครับ
แหมมั่นใจขนาดนี้
เป็นกำลังใจให้ทีมผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เราเคยสื่อความรัก ให้กับสาวคนหนึ่งด้วยการกระทำหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับเคยแต่กราบแม่
เคยแต่อะไรนะ
กราบแม่พี่
กราบแม่นะนี่แหละคือการกระทำที่แท้จริงตอนนี้ให้ไบร์ทนะครับขอคะแนนเสียงนะครับและกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเชิญครับไบร์ทครับ
พวกเราพยายามกันสุดความสามารถแล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับแค่นี้ครับ
เอาเวลเอ้ ผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองทีมของเรานะครับก็ได้ brainstorm กันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งความมันแล้วก็อีกหนึ่งสาระที่ขาดไม่ได้นะคะต้องคนนี้เลยค่ะกูรูรักของเรานะคะคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ครับผม การแสดงความรักแบบไหนโดนใจวัยรุ่นมากกว่ากันระหว่างการกระทำกับคำพูดของคุณหมอ
ค่ะ
ขอทีมพี่ก่อนแล้วกันนะครับผมดังๆกับเบาหวิวครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คำพูดมันเป็นแค่ลมปากครับแต่การกระทำเนี่ยเป็นของจริงออกมาจากร่างกายของเราพี่ ไม่มีอะไรมา เปรียบได้เลยถ้าเกิดเราทำไปแล้วเนี่ยรับรองคนที่เขาได้รับเนี่ยซึ้งสุดๆอย่างเช่นนะถ้าเกิดพี่ๆน้องๆครับไปกราบแม่สักครั้งหนึ่งรับรองคุณแม่นี่ซึ้งน้ำตาเล็ดเลย ตอนนั้นไปกราบมาแม่ก็ร้องไห้เลยเพราะเพิ่งกราบครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเหมือนกันการกระทำเนี่ยเป็นรูปธรรมสามารถจับต้องได้ คำพูดเราไม่รู้ว่าเขาพูดกับเราเนี่ยจริงใจหรือเปล่าส่วนอันสุดท้ายคำพูดน่ะเขาได้แต่รูหูแต่ว่าการกระทำอ่ะมันฝังลึกเข้าไปในใจฮะ
โอ้ ฟังดูมีเหตุผลแล้วก็ซึ้งกินใจมากๆนะคะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งทีมรอเราอยู่ด้วยค่ะกับทีมนี้เลยเพนกวินแอร์ไลน์ค่ะ เต็มที่เต็มที่เต็ม
เกี่ยวกับคำพูดนะครับบางทีนะครับการกระทำมันก็อาจจะสื่อได้แต่มันก็ยังสื่อใจความลึกซึ้งไม่ได้เท่าคำพูดนะครับ เพราะว่าสมมุตินะครับผมกลับบ้านไปในวันนี้ ผมอาจจะกราบเท้าแม่ด้วยก็จริงกราบพ่อด้วยก็จริงแต่ถ้าผมไม่พูดคำว่ารัก มันก็ไม่มีความหมายเท่านะครับ แค่ผมไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างจ๊ะ รู้จักกันหรือยัง ถ้าผมไม่พูดกับเธอ เธอจะคุยกับผมจะรู้จักผมไหมครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งผมเดินไปเดินเฉียวไปเฉียวมาทุกวัน เธอจะหันมาทักผมสักวันไหมครับ มันก็ไม่มีอยู่แล้ว ผมต้องเป็นคนเข้าไปทักก่อนนะครับ เคยสงสัยไหมครับทำไมผู้หญิงถึงชอบให้พูดคำว่ารักกับตัวเอง ก็เพราะว่าผู้หญิงต้องการคำมั่นหรือคำที่ทำให้บอกว่าเรารักเขาแค่ไหน
การที่คนรักกัน พูดคุยกันจะทำให้ เราเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วในวันนี้นะครับเทคโนโลยีสื่อสารมันก็มีผลอย่างมากมายนะครับ ลองพอจบจากนี้ไปนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาแม่หาพ่อนะครับ แล้วก็ไปบอกคำว่ารักนะครับ จะทำให้พ่อแม่เรารักเราขึ้นทุกวันเลยนะครับ
มีสาวสักคนหนึ่งที่เราชอบเนี่ย เราคิดว่าการแสดงความรักแบบไหนโดนใจเขามากัน
คำพูดครับ
ถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย มารักเรา เราต้องการอะไรจากเขามากัน
เราคิดว่าอะไรจะโดนใจเรามากกว่ากัน การแสดงความรักด้วยการกระทำ หรือคำพูดครับ
การกระทำค่ะ
แล้วถ้าน้องนิวจะไปแสดงความรักให้กับหนุ่มคนหนึ่งอ่ะ เราอยากจะใช้คำพูดหรือว่าอยากจะทำให้เขาเห็น
ก็กระทำอยู่ดีค่ะ แล้วเกิดมีคนแบบเขาไม่ได้รักเราจริง แต่เขามาแบบพูดป้อนคำหวานอะไรมากมายใส่เราทั้งที่เขาไม่ได้รักเราจริง เราก็ต้องดูการกระทำว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า
ตอนนี้นะฮะเรามาฟังความคิดเห็นของคุณหมอเลิฟกูรูของเราดีกว่านะครับ
ค่ะ
ผมว่านะครับถ้าเกิดว่า คืนนี้นะครับมีผู้ใหญ่ดูรายการเราอยู่นะครับ หรือมีคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับผมว่าทั้งพ่อแม่ต้องชื่นใจมากเลยเพราะน้องทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับ เรากำลังยกเรื่องการกระทำกับคำพูดทั้งสองคนยกตัวอย่างนะครับไปกราบคุณแม่เหมือนกันเลยนะครับผมว่าคุณแม่ของน้องๆทุกคนคงจะดีใจมากแล้วก็ผมเชื่อว่าโรงเรียนนี้คงจะอบรมนะครับหรือว่าสั่งสอนน้องๆจนกระทั่งเป็นคนดีได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นการันตีเพราะว่าสองคนเขายกตัวอย่างอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับโดยไม่ได้ตกลงกันคนนึงไปกราบแม่เฉยๆคนนึงไปกราบคุณแม่แล้วบอกว่ารักแม่ ถ้าเกิดเรานั่งมองจริงๆนะครับแค่กราบแม่เนี่ยแม่ก็ดีใจจนน้ำตาไหลแล้ว แต่ถ้าบอกว่ารักแม่ด้วยเนี่ยแม่จะซาบซึ้งมากขึ้นอันนี้จริงครับเพราะว่ารู้เลยว่าทั้งสองอย่างรวมกัน ก็แสดงว่าน้องคนนั้นทำตามที่พูดถูกไหมครับ สำคัญที่สุดก็คือ ทำตามที่พูด ไม่ใช่พูดไปเฉยๆแล้วไม่ทำในความเป็นจริงเนี่ย ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเมื่อเกิดความรักกันแล้วเนี่ย ผู้หญิงจริงนะครับต้องการผู้ชายที่พูดหวานๆนะครับแต่เวลาเธอดูเนี่ยเธอก็ดูการกระทำผู้ชายเหมือนกันว่าจริงหรือเปล่าที่รักเธอแต่สำหรับน้องๆผู้ชายผมจะเตือนก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตคู่แต่งงานกันเมื่อไหร่แล้วไปก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวนะกลับมาบ้านนะไม่มีหอมแก้มภรรยานิดนึงไม่บอกว่ารักตัวนะภรรยาก็ต้องรอคำนั้นอยู่เพราะฉะนั้นต้องบอกคำนั้นด้วยถูกไหมครับ สรุปง่ายๆเลยดีกว่า ว่าการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูด แต่ว่าต้องทำให้เหมือนที่พูดเพราะพูดอย่างเดียวไม่มีใครเชื่อน้องๆรู้อยู่แล้วจริงไหมครับงั้นทำตามที่พูดแต่เวลาจะเลือกคำพูดที่จำไว้เลยนะครับ ก่อนจะพูดนะครับคำพูดนะเราเป็นเจ้านายคำพูดนึกออกไหมครับหลังจากพูดแล้วถ้าคุณเป็นคนรักษาคำพูดเมื่อไหร่คุณเป็นนะครับ ขี้ข้าคำพูดต้องใช้คำนั้นงั้นก่อนจะพูดอะไรคิดก่อนพูดอย่าพูดเสร็จแล้วสักแต่ว่าพูดแล้วมาคิดแก้ไขทีหลังสำคัญด้วยครับ
ช่วงหน้ากลับมาติวรักเต็มร้อยกันต่อนะคะสักครู่เดียวค่ะ
คุณจะแต่งงานแล้วสามีคุณเนี่ยลูกอัณฑะ10เนี่ยนะ
ครับ
ลูกเท่านี้10 ซีซีเนี่ย ผมประเมินได้เลยว่าเกินกว่าร้อยละ95ไม่มีตัวอสุจิเลยจริง
ในวันนี้นะคะวิทยากรที่จะมาเปิดเผยวิทยายุทธกลเม็ดเคล็ดลับเด็ดๆให้กับคุณผู้ชายค่ะก็อยู่กับเราแล้วนะคะคือคุณหมอสมบุญเหลืองวัฒนากิจค่ะ
คำถามแรกสุดครับกลุ้มมากเรื่องนี้หัวข้อครับ
ค่ะ
กระสุนไร้น้ำยา
โอ้โหเป็นยังไงคะ
น่าสนใจนะฮะผมอายุ 20 ปีครับใช้คอมพิวเตอร์มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว
อืม
และยังเคยถูกไฟฟ้าจากคอมเนี่ยดูดมาประมาณ 10 กว่าครั้งด้วยครับนะฮะเป็นไฟที่ไม่แรงมากครับประมาณ 12 โวลต์ 0.5 แอมป์ถึง 30 แอมป์นะครับ
ครับ
จะรู้สึกจิ๊ดๆแล้วก็สะดุ้งนะครับบางทีก็รู้สึก ชาที่บริเวณแขนข้างที่โดนไฟดูดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คำถามที่ผมสงสัยก็คือว่าไฟดูดทำให้คนเป็นหมันจริงหรือเปล่านะครับ
อืม
ผมมีโอกาส เป็นหมันมากน้อยแค่ไหนตรวจสอบด้วยตัวเองได้ยังไงที่สำคัญนะครับมีอาหารที่ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นหมันได้ไหมครับ
สมมติโดนไฟดูดนะไฟดูดแล้วมันจะมาโผล่ที่ลูกอัณฑะเหรอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเลือกลงไปที่ความดังศักย์ต่ำที่เท้า
อ๋อ
ไปที่เท้ามากกว่า
ใช่ไหมครับมันไม่ได้วิ่งมาที่ลูกอัณฑะ
ค่ะ
ยกเว้นว่ากรณีที่ดูกันเถอะ
เพราะฉะนั้นลูกอัณฑะคุณปลอดภัย
ยาวจริงเป็นจุดต่ำสุด
โอ้โหอันนั้น
อันนั้นไม่เรียกยาหนูว่า
อันนั้นก็จะวิ่งลงจุดที่ต่ำที่สุดใช่ไหมครับ
นะ หรือว่าคุณแก้ผ้าแล้วคุณนั่งเอาลูกอัณฑะห้อยไว้กับพื้น
ครับ โอ้โหอันนี้ก็จะ
ใช่ไหมอันนั้นอาจจะเป็นไปได้
ครับ
น่ากลัวจริงๆเลยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
อืม
ไฟฟ้ามันก็จะวิ่งจากที่ความต่างศักย์สูง
ครับ
อืม
ผ่านไปที่ความต่างศักย์ต่ำก็คือที่ปลายเท้า
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ผ่านมาที่ลูกอัณฑะของคุณ
ครับ
แล้วถึงมันผ่านไฟฟ้าขนาดนี้ผมคิดว่าต่ำมากไม่มีปัญหาเรื่องการมีบุตร
แต่อย่างเงี้ย
นะฮะ
อืม
ครับคุณหมอถ้าเกิดเป็นเครื่องแล็ปท็อปอะครับที่เป็นเครื่องโน้ตบุ๊ก
ครับ ตัวนั้นยังน่ากลัวกว่า
มีความร้อนสูงมาก
นะฮะ ใช่ครับ
อา
5 ปีวันละ 5 ชั่วโมง
เพราะว่า ลูกอัณฑะเนี่ยในผู้หญิงก็คือโอวารี่คือรังไข่ซึ่งอยู่ในช่องท้อง
ครับ
ค่ะ
แต่การที่เป็นลูกอัณฑะเนี่ยถ้าอุณหภูมิมันสูงในช่องท้อง37องศาเนี่ย
ครับ
มันจะสร้างตัวอสุจิไม่ดีครับ
อ๋อเหรอครับ
เพราะฉะนั้นลูกอัณฑะจะวิ่งมาตามขาหนีบ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ลงมาที่ถุงอัณฑะซึ่งมีความเย็นกว่าประมาณ1องศา
โอ้โหนี่ค
หรือ2องศา
ค่ะ
มันืก็จะทำให้
อธรรมชาติเลย
ใช่ครับถ้ามันไม่ลงเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ทิ้งไว้หลายๆปีมันจะสร้างลูกตัวอสุจิไม่ได้แล้วครับ
นะครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าวัยรุ่นเอาคอมพิวเตอร์มาเล่นอยู่บนตักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โน้ตบุ๊กเห็นไหมฮะ
ครับร้อนมากครับ
มันจะปล่อยความร้อนลงข้างใต้
ครับ
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่
มีผล
ค่ะ
จะทำให้คือมันไม่ถึงกับเป็นหมันเลยนะแต่ว่า
แน่ๆครับ
ถ้าอุณหภูมิสูงเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยตัวอสุจิจะสร้างได้ไม่ดีพอหยุดสักพักมันก็ฟื้นกลับมาได้นะฮะ
Temporary
ก็หลีกเลี่ยงกันไปในเรื่องของความร้อนที่มีผล
ครับแล้วคราว
ครับ
นะคะ
นี้ถามว่าจะตรวจยังไงว่ามีลูกได้หรือเปล่าถ้าต้องการจะตรวจเองที่บ้านนะผมแนะนำง่ายๆอย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
ผมมีอุปกรณ์มาด้วยนะฮะ
ยังไงคะคุณหมอ
ผมพกติดตัวตลอดนะฮะ
อ๋อประคำใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้คือทางการแพทย์เรียกว่า Prader Orchiometry นะฮะเป็นวิธีการวัดขนาดลูกอัณฑะเราดูด้วยตาเราประเมินยากเราก็ต้องเอานี้ไปเทียบดูเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
จากงานวิจัยพบว่าค่าเฉลี่ยของลูกอัณฑะคนไทยประมาณ 14 ซีซี
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะแล้ว 90% ของปริมาตรของลูกอัณฑะคือเซลล์ที่จะกลายเป็นตัวอสุจิคุณจะแต่งงานแล้วสามีคุณเนี่ยลูกอัณฑะ10เนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ลูกเท่านี้10 ซีซีเนี่ย ผมประเมินได้เลยว่าเกินกว่าร้อยละ95 ไม่มีตัวอสุจิเลย
มีลูกไม่ได้ โอ้จริงหรือเปล่าครับ
โอ
จริง
้
ถ้าให้เปรียบเทียบกับเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันประมาณซ้ายของไข่นกกระทา
ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะฮะ
ใหญ่กว่าไข่นก
ครับ
ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะฮะแต่ฝรั่งกับอาหรับเนี่ยส่วนใหญ่จะไซส์นี้แต่ไม่ใช่บอกงี้ปรากฏว่าผู้หญิงจะแต่งงานขอคำหมดทุกคนนะ
กระทานะคะ อืม
ครับ
ผมว่าวุ่นวายกันตายเลยสัก1
ค่ะ
ปีไม่ได้คุมกำเนิดแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่ตั้งครรภ์ค่อยมาตรวจน้ำอสุจิแต่ถ้าจะตรวจร่างกายง่ายๆนะ
ค่ะ
แค่ครับ
คุณดูลักษณะหนวดเคราเนี่ยนะฮะอย่างอันนี้คุณภูมิเนี่ยเคราดกอย่างเงี้ยแน่นอนฮอร์โมนเพศชายปกติ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
ลูกอัณฑะน่าจะดีไปด้วย
มีลูกง่ายค่ะพี่ภูมิ
นะครับ
มีอาหารเสริมที่ทำให้ไม่เป็นหมันป้องกันการเป็นหมันได้ไหมคะ
เรายังไม่รู้เลยเรามีปัญหาหรือเปล่านะฮะ
ครับ
อืม
จะไม่ต้องไปป้องกันถ้าเราไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องไปป้องกันอะไรนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าเรามีปัญหา
ค่ะ
นะฮะเช่นแต่งงานแล้วมีลูกยาก
ครับ
อ๋อ
พอไปตรวจแล้วความเข้มข้นของตัวอสุจิน้อยกว่าเกณฑ์เช่น
ครับ
ค่ะ
10 ล้านตัวต่อซีซีตัวงีงองอวิ่งไม่ดี
อืม
นะฮะ ถามว่ามียาดีๆไหมที่กินแล้วตัวอสุจิกลับมาสมบูรณ์แบบได้
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีเนี่ยคุณรวยมหาศาลเลย
ไม่มี
ไม่มีมันไม่มีปัจจุบันยาที่ทางการแพทย์ใช้กันก็คือวิตามินอ
ครับ
e, เชื่อว่าเป็น antioxidant นะฮะ
อืม
ตัวนี้อาจจะช่วยลดการทำลายเซลล์อาจจะทำให้คุณภาพ มันดีขึ้นบ้างและอีกอย่างถ้าคนไข้มาหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่มียา คนไข้ก็จะรู้สึกไม่ดี
อืม
บางทีเราก็นิยมให้วิตามินอ e เพราะว่า
ค่ะ
ราคาถูกไม่มีผลข้างเคียง
ครับ
ค่ะยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่รออยู่ทางสายโทรศัพท์ค่ะเป็นปัญหาจากคุณเวทนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะสอบถามเกี่ยวเรื่องอวัยวะเพศมันโค้งงอลงอะครับ
โค้งงอลงครับคุณเวทอายุเท่าไหร่แล้ว
อืมค่ะ
ครับผมปีนี้อายุ
นะครับ
47 ครับ
โค้งงอมานานหรือยังครับ
ประมาณปีกว่าครับ ว่ามันโค้งงอลงแบบหักศอกครับปัญหาของมันก็เกิดขึ้นก็คือ ถ้าภรรยาร่วมเพศด้วยเนี่ย ภรรยาจะมีความสุขปกติเพียงแต่ว่าผมจะมีความรู้สึกที่เจ็บมาก
ครับ
เจ็บมาก
อ๋อ
อืม
เหมือนกับว่ามันหักไปหักมาครับ
ครับ แล้ว คุณเวทคลำได้ก้อนแข็งๆที่องคชาตไหมครับ
ไม่อะครับ ไม่มีครับ มีแต่ตรงประมาณเกือบถึงปลายโคน
ทางการแพทย์เรียกว่า Peyronie disease นะฮะ
เลย
ค่ะ
ครับ
Peyronie เป็นการโค้งงอขององคชาตนะฮะ
ครับผม
อืม
มักจะพบหลัง 40 ปี
ครับ
อ๋อ
30 กว่าๆพบได้แต่น้อย
ค่ะ
หลัง 40 ปีจนถึง 70 ปีเนี่ยจากงานสำรวจ ในประเทศยุโรปนะฮะ
ครับ
ในอเมริกาพบรายงานระหว่าง 1-3%
ครับผม
เยอะนะฮะร้อยละ1ถึงร้อยละ
เยอะมาก
3 ในประเทศไทยเนี่ยเราไม่เคยทำการสำรวจชัดเจน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ยคนไทยเจอน้อยกว่าเยอะ
ครับ
นะอาจจะเป็นโชคดีอย่างว่าองคชาตเราเล็กกว่าแ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่แข็งแรงกว่า
ครับ
เลยไม่ค่อยมีปัญหาโค้งงอแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้การโค้งงอแบบนี้เนี่ยไม่มีอันตราย
ครับ
ไม่เคยเจอใครกลายเป็นโรคร้ายแรง
ครับ
ค่ะ
นะฮะโดยทั่วไปแล้วโรคจะดำเนินอยู่ระหว่าง 12-18 เดือน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ พอโรคดำเนินจนเต็มที่หยุดนิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เราถึงจะพิจารณาว่า จะแก้ไขยังไง
อืม
นะระหว่างที่โรคกำลังดำเนินอยู่เราก็อาจจะให้วิตามินอ
อืม
e แบบที่ในไลน์เมื่อกี้เป็น antioxidant ชื่อว่าชะลอการสร้างแผลเป็นนะ
ค่ะ
ครับ
โรคพวกนี้เนี่ยเราพบว่า70%จะโค้งงอขึ้นบนถ้าเราดูองคชาตนะด้านบนจะมีเส้นเลือดนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีแกนขาวๆ2อันเนี่ยเป็นแกนที่ทำให้แข็งตัว
ครับ
แล้วด้านล่างจะมีท่อปัสสาวะอันหนึ่ง
อืม
นะฮะถ้าเราตัดมาดูด้านในนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นแกนขาวๆ2อันนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันจะมีผังผืดหนาๆขาวๆหุ้มรอบแกน2 อันนี้
ครับ
อืม
นะฮะเราเรียกว่า tunica albuginea
ค่ะ
ครับ
แล้ว tunica albuginea เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันเป็นแผลเป็นขึ้นมาด้านหนึ่ง
อืม
ถ้ามันเป็นด้านนี้มันก็โค้งงอขึ้นด้านนี้เพราะด้าน
อ๋อ
อ๋อ
ล่างมันยืดได้ตามธรรมดา
ค่ะ
ถ้ามันเป็นด้านล่างนะฮะเวลาแข็งตัวด้านบนยืดได้ด้านล่างยืดไม่ได้มันก็โค้งงอลงหักงอลง
โค้ง ลง
อ๋อ
คราวนี้วิธีแก้ไขทำยังไง ถ้าไม่โค้งงอมาก การแข็งตัวดีไม่ต้องรักษาครับไม่มี
ค่ะ
ครับ
อันตรายอะไร
ค่ะ
ถ้าโค้งงอมากหรือเวลาแข็งตัวแล้วปวด
ใช่ค่ะ
นะฮะเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วปวดอันนี้ต้องแก้ไขให้
ครับ
นะฮะ
อืม
การแก้ไขก็ทำได้3แบบด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
แบบที่1นะฮะคือถ้าเกิดว่าคุณโค้งงอขึ้นด้านล่างอย่างคนไข้รายนี้นะฮะ
ครับ
เราไปแก้ด้านบน
ครับ
อืม
นะเราไปแก้ด้านบนให้มันเป็นแผลเป็นเหมือนด้านล่างซะ
อ๋อเหรอฮะ
มันก็จะตรง
อ๋อ ค่ะ
วิธีทำค่อนข้างง่ายมากฉีดยาชายังทำได้ แต่ข้อเสียก็คือว่าทุกๆ10องศาที่เราแก้เนี่ยองคชาตจะสั้นลงประมาณ 2.5 มิล
ครับ
อืม
นะฮะ
โอ้ไม่ได้
อันที่ 2ก็คือว่าคุณมีแผลเป็นด้านแข็งๆด้านนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
มันโค้งด้านนี้คุณยกท่อปัสสาวะออก
ครับ
เอาแผลเป็นออกแล้วปะกราฟเข้าไปปะเข้าไปแล้วก็ทำให้ตรงนะฮะแต่วิธีนี้ก็คือการผ่าตัดใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่ง
อันนี้ก็เป็นผ่าตัดใหญ่ขึ้นมาหน่อย
โอ้ดูยุ่งยากกว่า
นะต้องดมยาสลบต้องนอนโรงพยาบาล 2-3 วันนะ
ใช้ ครับ ใช้ค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายจะสูงมากขึ้นเยอะแล้วก็มี
มากขึ้น ครับ
อืม
ผลแทรกซ้อนอย่างอื่นเช่นหลังทำแล้วอาจจะแข็งไม่ดีสัก 15%
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ ส่วนวิธีที่3คือคุณแข็งไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
และโค้งงอด้วยและแข็งไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับ
นะฮะ เราไม่ยุ่งเลยเราผ่าใส่แกนเข้าไปเลย
อืมใส่แกนใหม่เลย
นะฮะ พอเราใส่แกนเทียมเข้าไปเนี่ยเราจะดัดให้มันตรงนะเราจะหักแกนให้มันให้แผลเป็นเนี่ยมันฉีกขาดเลยนะ
ครับ
อ๋อ
พอเราหักปั๊บแผลเป็นมันจะปริออกจากกัน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ตรงได้ปัญหาเรื่องอาการเจ็บเนี่ยถ้าเราไม่กังวลเรื่องโค้งงอมากนะส่วนใหญ่แล้วระยะเวลาสักปีครึ่ง2ปีขึ้นไปมันจะหายเจ็บหายเจ็บไป
ครับ
อืม
เอง
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณเวชค่ะแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ต้องขอท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับด้วย
ค่ะ
ครับคุณหมอครับ
ความยินดีครับสวัสดีครับ
ในคืนนี้ต้องขอขอบคุณต้นรักสตูดิโอด้วยค่ะที่ช่วยสร้างบรรยากาศอบอวลแห่งความรักนะคะและก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในช่วงติวรักเต็มร้อยนี้ค่ะ
ก่อนเข้านอนกันนะครับคุณผู้ชมครับผมเรามาปรับจูนนะครับแต่งเติมทำนองเพลงเพราะๆของชีวิตรักของเรานะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
กับ conductor ระดับโลกนะครับคุณบัณฑิต อึ้งรังษีนั่นเองครับ
กลับมาพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้าทางช่อง 3 กับชูรักชูรสนะคะ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ศิลปินหรือนักดนตรี ในช่วงเวลา 200-300 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการแรงดลใจแรงบันดาลใจจากความรัก มาก แล้วก็มีศิลปินที่แต่งเพลงเกี่ยวกับเรื่องความรักมาเยอะแยะนะครับผมกับแมรี่เนี่ยก็พบด้วยกันด้วยความรักในเสียงดนตรีเป็นคนที่รักในดนตรีด้วยกันแล้วก็ดนตรีเป็นสิ่งที่นำเรามาเจอกันเล่นดนตรีด้วยกัน เขาเป็นคนร้องเพลงผมเป็นคน conduct เพราะฉะนั้นเนี่ยดนตรีมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ของเราเลย
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ